ตลาดกล้วยของไทยเฮานะครับ จากข้อมูลเนี่ยผมหนุ่มโพธิ์ไทรเบิ่งใน ระบบข้อมูล เพิ่นบอกว่ามีมูลค่า หลายหมื่นล้านโดยเฉพาะกล้วยหอมนี่นะครับเป็นผลไม้ที่ติดอันดับต้นๆ ไม่มีความสำเร็จไหนเลยครับที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับหนุ่มโพธิ์ไทร Channel ครับ เกษตรบ้านๆปักหลักทำกิน เกษตรพออยู่สร้างรายได้ครับวันนี้ ผมหนุ่มโพธิ์ไทรนะครับสิมานำเสนอครับพี่น้องครับเกี่ยวกับเรื่องราวของกล้วยพันธุ์ใหม่ ที่กำลังถูกเว้าถึงหลายขึ้นนี่ก็คือในเรื่องของการผสมผสาน ระหว่างกล้วยหอมเขียว กับกล้วยหอมทองครับพี่น้องครับ กล้วยหอมเขียว กับกล้วยหอมทองผสมผสานกันครับ ซึ่งสองสายพันธุ์นี้นะครับก็คือกล้วยหอมเขียวกับหอมทอง เป็นสายพันธุ์ที่นิยมในตลาดอยู่แล้วครับ พอมาบวกเข้ากับเรื่องราวของการผสมผสานกันนี่นะครับเป็นกล้วยสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกจับตามองนี่ก็เลยกลายเป็นโอกาสใหม่ทางการตลาด ที่ น่าจับตามองขึ้นมาหลายเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ จุดแข็งของกล้วยหอมเขียวและก็กล้วยหอมทอง ขอเวลานิดนึงครับหอมเขียวนี่เด่นที่ทนทานหวานหน่อย ขนส่งง่าย ผิวแข็งแรง เก็บได้โดนครับพี่น้องครับเก็บได้โดนขึ้น หอมทองนี่หอมทองสิเด่นไปทั้งกลิ่นหอมครับ รสชาติเนี่ยหวานนุ่ม หน่วยหรือว่าผลส่งนี่สวยครับเป็นที่นิยมในห้างครับไปห้างสรรพสินค้าต่างๆเห็นกล้วยหอมทองนี่บอกได้ว่านี่คือของฝากเกรดพรีเมียมขึ้นห้างได้ นะครับ เมื่อเกษตรกรนะครับลองผิดลองถูกแล้วก็นำมาบวกกันนี่นะครับ เท่ากับว่าได้พันธุ์ใหม่ที่ทนทานกลิ่นหอมหน้าตาสวยครับ ดกนำ เท่ากับว่าของกินกะแซ่บ ของขายกะดูดีครับ ขายส่งออกก็เป็นไปได้ นะครับของส่งออกก็เป็นไปได้สู่ลูกค้า นะครับหนุ่มโพธิ์ไทรวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับ ที่นี่แนวโน้ม การตลาดในประเทศครับ ตลาดกล้วยของไทยเฮานะครับจากข้อมูลเนี่ยผมหนุ่มโพธิ์ไทรเบิ่งใน ระบบข้อมูล เพิ่นบอกว่ามีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทต่อปีครับ โดยเฉพาะกล้วยหอมนี่นะครับเป็นผลไม้ที่ติดอันดับต้นๆที่ขายดีที่สุด นะครับตลาดเมืองใหญ่ กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ภูเก็ตครับต้องการกล้วยหอมคุณภาพสูง เพื่อหยังครับเพื่อรองรับลูกค้า หรือว่าผู้บริโภคนะครับที่กินสดครับ และก็เฮ็ดเบเกอรี่เครื่องดื่ม นี่ นะครับห้างสรรพสินค้าร้านขายของฝาก กล้วยหอมทองคือพระเอกครับแต่บางที่ กะ ความทนทาน กะสิบ่สู้หอมเขียวเพิ่นอาจจะซ้ำ และกะ เสียได้เร็วนะครับก็มีในส่วนของนี่แหละครับ กล้วยหอมเขียวนะครับเป็นตัวชูโรงขึ้นมานะครับในเรื่องราวของการที่จะ เป็นตัวเสริมนะครับเป็นตัวเสริมสำหรับกล้วยหอมทอง นะครับพอมาเห็นสายพันธุ์ใหม่ที่ร่วมจุดแข็งนะครับ หอมทองผสมกับหอมเขียวที่คุณพ่อบุญชูเพิ่นเฮ็ดนี่นะครับ สามารถจับตลาดครับ หนุ่มบ่ใช่คือว่าสามารถจะเป็นประเด็นที่จับตลาดทั้งเกรดพรีเมียมทั้งของฝากขึ้นห้าง ตลาดแมสตลาดแมสคือหยังครับคือ ร้านค้าส่งแล้วก็ร้านขายผลไม้นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับสามารถจะไปพร้อมกันได้จะเป็นพันธุ์ใหม่ นะครับ ของฝากขึ้นห้างและก็ตลาดแมสที่เป็น ร้านขายผลไม้ก็ได้ ส่วนแนวโน้มการตลาดต่างประเทศครับ ญี่ปุ่นเป็นตลาดใหญ่ที่นิยมกล้วยหอมไทยครับ โดยเฉพาะ ที่มีกลิ่นหอมและก็ผิวสวย นะครับหอมทองมีโอกาสครับ จีน ตลาดใหญ่สุดในเอเชียครับต้องการกล้วยคุณภาพขนส่งไกลทนทานหอมเขียวมีโอกาสครับ นี่ ตะวันออกกลางครับยุโรป ต้องการผลไม้ที่มีมาตรฐาน GAP Gap Organic นี่ถ้าเป็นพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาไปสู่ระบบอินทรีย์ จะบุกตลาดได้ครับหนุ่มพอใช่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ นะครับ กล้วยพันธุ์ใหม่ โดยส่วนตัวหนุ่มพอใส่เชื่อไว้ครับว่า สามารถตอบโจทย์ครับ คุณภาพ ของกล้วยนะครับแล้วก็การขนส่ง การขยายตลาดส่งออก ได้ดีกว่าการขายพันธุ์เลยทีเดียวครับ นี่คือ ในเรื่องของการมอง ในแนวโน้มการตลาดต่างประเทศต่อไป นะครับ พี่น้องครับช่องทางการตลาดยุคใหม่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับ ค่าส่งแบบดั้งเดิมครับตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยแพร่ผลไม้ ใหญ่ๆนะครับนี่การค้าส่งแบบเดิม ทีนี้การค้าส่งที่พัฒนาขึ้นมาอีกแน่นะครับก็คือเรื่องของ ค้าปลีก ออนไลน์ครับ Shopee Lazada TikTok Shop นะครับเฮ็ดแพ็กเกจของฝากจัดเซตสุขภาพ นะครับพัฒนาขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับระดับ ขึ้นมาอีกก็คือ Modern Trade ห้าง นะครับ ถ้าขึ้นห้างได้ Big C Lotus นะครับขออนุญาตเอ่ยนามทางหน่วยงานเพิ่น ต้องการผลไม้คัดเกรดบรรจุสวยๆนี่ครับไปได้ ตลาดเฉพาะกลุ่มที่นี่กลุ่มใดเนี่ยครับพี่น้องครับแน่นอนครับกลุ่มรักสุขภาพ คาเฟ่สมูทตี้โรงแรมรีสอร์ทครับขายได้ กลยุทธ์คือ ใส่หอมเขียว ตัดดิบส่งไก่ ใส่หอมทองทำตลาดพรีเมียมในห้างครับ พันธุ์ใหม่ ก็คือกล้วยหอมเขียว ผสมกับกล้วยหอมทอง เป็นกล้วยพันธุ์ใหม่ หนุ่มผู้ใช้มองตลาดว่า น่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่จับได้ตลาด ทั้งสองฝั่งครับ น่าคิดครับ ที่นี่ความท้าทายต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ผลผลิตน่ะ เฮาสิเฮ็ดได้สม่ำเสมอส่ำใดครับพี่น้อง เพราะว่าหยังครับ ต้องมีระบบ ในเรื่องราวของการตลาดส่งออกที่ต้องการและมาตรฐานการส่งออกนี่ ต่อเนื่องส่ำใด นี่ก็น่าคิดนะครับ ราคา ต้องบ่แกว่งและก็แรงเกินไปครับพี่น้องครับบ่ขึ้นแฮงโพด บ่ลงโพด ต้องมีระบบ คัดเกรดนำ แปรรูปกระจายตลาด เกษตรกรต้องร่วมกลุ่ม เฮ็ดเป็นวิสาหกิจให้ได้ครับกลุ่ม แก๊ป GAP Organic ถึงจะสู่ตลาดใหญ่ได้ครับพี่น้องครับกลุ่มรักสุขภาพเดี๋ยวนี้ หันมาทั้งพี่แหละครับพี่น้องครับต้องรักสุขภาพเท่านั้นนะครับ แก๊ป GAP เพิ่นมีระบบการตรวจเดี๋ยวหนุ่มพ่อไส้เว้าสู่ฟังอีกทีหนึ่งเฮ็ดจังไดนะครับ โอกาสการเจริญเติบโตทางธุรกิจมันก็เป็นไปได้ครับพี่น้องครับเกษตรกรบ้านเฮา พันธุ์ใหม่นี่ หนุ่มโพไซว่าจะเป็นพันธุ์ที่ซอยเพิ่มช่องทางการขายได้ นะครับบ่เสี่ยงกับราคาของพันธุ์เดิมๆผู้ประกอบการนะครับสามารถที่จะสร้างแบรนด์ใหม่ได้นะครับ เช่นว่าเขียวบวกหอมทองหอมเขียวบวกกับหอมทอง Green Gold Banana นี่ <laughs> นี่มันก็เป็นไปได้นะครับเหตุการณ์ตลาดพรีเมียมและก็ออนไลน์ ผู้บริโภคได้กล้วยคุณภาพดีรสชาติดีเก็บได้ดนขึ้น ซื้อซ้ำเกิดการซื้อซ้ำมากขึ้นกว่าเก่า นะครับ สรุปว่า กล้วยพันธุ์ใหม่ หอมเขียวบวกกับหอมทอง บ่แม่นแค่การร่วมพันธุ์ครับ แต่หนุ่มโพธิ์ไทรคิดว่ามันคือการร่วมจุดแข็ง เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดใหม่ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ถ้าพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาวางแผนดีๆนะครับ คัดเกรดเป็นระบบครับทำการตลาดออนไลน์ ควบคู่ไปกับการตลาดแบบค้าส่ง ผมมั่นใจว่า กล้วยไทยนะครับจะกลายเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่สร้างรายได้ อย่างยั่งยืนในอนาคตได้แน่นอนครับ อันนี้คือความเชื่อและก็บวกกับแนวโน้มที่ วิเคราะห์โดยความคิดเห็นส่วนตัว นะครับ ผลไม้ไทย จะไปได้ไกลครับ ถ้าเฮาฮู้จักปลูกด้วยใจ และทำการตลาดด้วยสมอง นะครับ เป็นไปได้ครับในเรื่องราวของการสร้างงานสร้างอาชีพ ฝากตอนพิเศษสำหรับพี่น้องที่ปลูกกล้วยหรือว่ามองหาการตลาดเกี่ยวกับเรื่องพืช ที่ เพื่อเป็นแนวทางของการทำการเกษตรของพี่น้องบ้านเฮา ขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามรับชมนะครับรับฟังอยู่ในขณะนี้เกษตรบ้านๆสร้างรายได้หนุ่มโพธิ์ไทร Channel ครับปักหลักทำกินเกษตรพออยู่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ